นี่ น้ำตกเจ๊วุ้นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะสามสิบบาทยังไงเนาะ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำน้ำตกหมูค่ะ น้ำตกหมูสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา อันนี้จะเจ๊วุ้นจะพามาทำน้ำตกค่ะ จะเอาหมูเนี่ยไปย่างแล้วเจ๊วุ้นใช้เศษ เศษคอหมูนะ เป็นเศษแบบนี้เนาะเจ๊วุ้นซื้อจากตลาดไทยค่ะ โลละอันนี้โลละแปดเก้าสิบบาทประมาณนั้นอะแล้วแต่เนาะราคาหมูมันจะไม่เท่ากันค่ะ ไม่ตรงกันสักวัน มันจะแล้วแต่หมูขึ้น จะเป็นเศษหมูเศษคอแล้วก็ติดมันอร่อยค่ะ ถ้าทำน้ำตกเนาะเจ๊วุ้นจะมาล้าง ล้างแล้วจะไปหมักนะ อันนี้ค่ะเจ๊วุ้นก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นแบบนี้นะเจ๊วุ้นก็จะมาหมักให้ดูนะคะ วิธีหมักก็จะมีนี่ รสเอ่อรสดีเนาะ อันนี้เกลือค่ะ และอันนี้ก็เป็นสีผสมอาหารนะ อันนี้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ใช้เล็กน้อยพอเนาะ อ่า ใส่เกลือประมาณ นี่ค่ะ ช้อนชา ใส่ไปเลยรสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องหมักเค็มมากนะคะ แค่พอให้เขาหอมพอเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ สีผสมอาหารเนาะเล็กน้อย ก็จะคลุกใส่กันจ้ะ ใส่แค่เวลาเราไปย่างแล้วมีความหอมๆอ่ะ ถ้าเราไปหมักเยอะนะ เวลาเราปรุงมันจะไม่อร่อยค่ะ มันก็จะแบบว่าไปคนละทางเนาะ เพราะว่าหมูก็จะมีรสชาติเค็มเกินไปก็ไม่อร่อยนะ เพราะเราจะไปทำน้ำตกเนาะ สีสีก็ประมาณที่เจ๊วุ้นใส่ประมาณแค่นี้พอนะ ถ้าเหลืองมากก็ไม่ไม่น่ากินเนาะ นี่หมักไว้ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีค่ะ แล้วก็นำไปย่าง โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีย่างกันเลย อันนี้เราก็เตรียม เตรียมเตาพร้อมแล้วนะ ย่างเลย เดี๋ยววุ้นจะย่างประมาณไม่สุกมากนะคะ ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะพอย่างเพื่อให้มันหอมค่ะ พอมันเริ่มนี่ได้แล้วเราเริ่มกลับด้านแล้วนะคะ มันหยดแล้วเนาะ กลับด้านเลย ใครมีเครื่องอบก็อบได้นะคะ ง่ายดี นี่ กลับแล้วได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็รออีกข้างหนึ่งของเราพอสุกเนาะ อันนี้หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ พอแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้สุกมากหรอก แต่ว่าเจวุ้นพอแล้วแค่นี้เนาะ เอาหอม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 ถ่าน พอได้หอมถ่าน เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปค่ะทำน้ำตกไม่อร่อย แห้งไปจะทำให้หมูมันแข็งนะเวลาเราไปทำน้ำตกค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไป พาไปทำเนาะน้ำตก เย็นนี้ขายนะคะหน้าร้านเหมือนเดิมเลยของเจ๊วุ้น ชิ้นบางๆเนาะ นี่หั่นไว้เดี๋ยวเราจะไปนำไปคั่วกับน้ำค่ะอันนี้ เดี๋ยวก็จะมี นี่ค่ะ ใบเลื่อยหอมแขกค่ะใช้หอมแขกนะเจ๊วุ้นแล้วก็นี้ต้นหอมค่ะเล็กน้อยแล้วนี่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูด อันนี้ต้นหอม ต้นหอมผักชีใบเลื่อย หอมแขกค่ะใบมะกรูดเนาะ อันนี้ใบสะระแหน่ค่ะ ใบสะระแหน่เด็ดไว้แบบนี้เลยนะ ก็จะมีพริกนี่ค่ะเจ๊วุ้นเอาไปคั่วไว้เนาะคั่วใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ข้าวคั่วค่ะพริกป่นค่ะอันนี้รสดีค่ะใครไม่ทานไม่ใครไม่ทานไม่ใส่เนาะอันนี้เหมือนกันค่ะผงนัวใครไม่ทานไม่ใส่ค่ะอันนี้ก็จะมีเกลือด้วยค่ะน้ำมะนาวเนาะ โอเคมาดูวิธีปรุงกันเลย อันนี้ค่ะเราก็เอามาตั้งไฟเนาะ เราพอหลังจากเราย่างเอามาหั่นแล้วเราก็เอามาคั่วค่ะ จะเรียกคั่วจะเรียกรวนก็ได้หมดเลยนะ แล้วแต่คนเรียกเลยเนาะใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะเล็กน้อยพอเนาะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะทำให้มีรสชาติค่ะเพราะว่าเจ๊วุ้นตอนหมักก็ปรุงไปเล็กน้อยแล้วนะคะแต่ไม่ปรุงเยอะนะถ้าปรุงเยอะรสชาติมันจะไม่อร่อยนะ นี่พอเรารวนหมูได้แบบนี้แล้วนะคะพักไว้ให้เย็นพอประมาณเนาะเสร็จแล้วเอาเกลือใส่ค่ะประมาณครึ่งช้อนชานะคะใส่ลงไปเดี๋ยววุ้นเนาะ ผงนัวค่ะหนึ่งช้อนใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีรสดีเล็กน้อยค่ะของเจ๊วุ้น รสดีประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะใส่ลงไป พริก พริกป่น สามช้อนค่ะ สามช้อนโต๊ะนะกระบวยอันนี้เจ๊วุ้นเคยตวงแล้วกับช้อนโต๊ะพอดีเลย คั่วไปแบบนี้เลยนะคะ คลุกเคล้าก่อนสีสันพอดีแล้ว เสร็จแล้วน้ำปลาค่ะ น้ำปลาเจ๊วุ้นจะใส่หนึ่ง ช้อนโต๊ะสอง สาม สี่ค่ะความถนัดของแม่ค้านะคะก็คือใช้ตะหลิวเนาะแต่ว่าถ้าลูกเพื่อนๆยังไม่ถนัดก็ใส่ช้อนกาบไม่ถูกก็ใส่ช้อนโต๊ะได้นะคะอันนี้ช้อนตะหลิวหนึ่งเราไม่ได้ใส่เต็มนะคะ บางคนเม้นมีนะคะที่แบบว่า <laughs> เกินค่ะ อันนี้ค่ะน้ำมะนาว น้ำมะนาวเจ๊วุ้นจะใส่หนึ่ง สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หกกระบวยเนาะ ประมาณนี้ค่ะ รสจัดเลยนะของเจ๊วุ้น ลาบน้ำตก จะคาวไม่คาวอยู่ที่รสชาติว่ามันจะจัดไหมคะ ถ้าไม่จัดเนี่ย อะไรก็คาว คาวแน่นอนเลย ถ้ารสจัดอะดับความคาวได้ค่ะ ใบมะกรูดโรยลงไปเลย คลุกครับ คลุกเลยนะ เสร็จแล้วเราใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วเจ๊วุ้นจะใส่สามกระบวยครึ่งนะ ใส่ลงไปค่ะ สามกระบวยครึ่งนะ แต่ประมาณนี้ค่ะ คลุกเลย ข้าวคั่วเราใส่ที่หลังเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่อืดมากเนาะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็รสชาติโอเคแล้วเนาะ ทุกอย่างโอเคแล้วนี่ พอเราได้แบบนี้แล้วเราใส่หอมลงไปเลยค่ะ คลุกลง คลุกขัน คลุกหอมไปกับหมูก่อนค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ผักใบเลื่อยใส่ลงไป ใบเลื่อยต้นหอมใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้นหอมด้วยเนาะ ครึ่งหนึ่งใส่ลงไปค่ะ ใส่เสร็จแล้วคลุกเคล้าอย่างนี้เลย น้ำตกเราเนาะ หน้าตาน่าทานมาก ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็เติมเผ็ดได้อีกนะ แต่เจ๊วุ้นทำขายเนาะ ก็จะส่วนมากจะใช้ระดับกลางค่ะ ของความเผ็ดเนาะ พริกที่เราคั่วไว้ค่ะ ใส่ลงไป แบบนี้เลยนะ ของเจ๊วุ้นเนาะ ไปตั้งหน้าร้านเนาะ กลิ่นหอมมากตอนนี้ กลิ่นแบบชวนกินมากค่ะ นี่ น้ำตกเจ๊วุ้นพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูนะคะ สามสิบบาทยังไงเนาะ คำนวณวัตถุดิบของเราค่ะ เราทำให้ลูกค้าเนาะ ก็คำนวณวัตถุดิบของเจ๊วุ้นเนี่ยซื้อเศษ เขาเรียกเศษมันคอ เศษ เอ่อ เขาเรียกเศษไอ้ของคอค่ะ เนี่ย ก็คือปกติเขาก็ใช้คอเนี่ยแหละค่ะ ทำเนาะ คอหมูอะทำนะนี่เจ๊วุ้นจะใช้มันจะเป็นเศษค่ะ แต่ว่ามันก็จะชิ้นใหญ่เนาะ โลนึงก็ประมาณ เก้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ราคาหมูมันไม่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ บอกราคาตายตัวไม่ได้เนาะ แต่เราก็จะเลือกเอาที่เศษใหญ่หน่อย แล้วก็มีเนื้อเยอะๆค่ะ แบบนี้เลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊วุ้นจะไปตักให้ดูเนาะ อันนี้เราเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ น้ำตกเนาะตักเสร็จแล้วตักไปขายไปอยู่ <laughs> เสร็จแล้วใส่นี่ค่ะพริกทอดด้วยนะสองสามเม็ดเนาะแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ เจ๊วุ้นก็จะให้ผักด้วยนะคะ ผักก็มีโหระพาแตงเนาะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะนี่น้ำตกหมูสามสิบบาทนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว